เจอกันครั้งแรก จริงๆผมเนี่ยเจอพี่อชิมาตั้งนานแล้วครับแต่ว่าถ้าเกิดแบบจะใกล้กันจริงๆก็ ตอนนั้นผม เล่นกีฬาแล้วเกิดอุบัติเหตุครับกับเพื่อนแล้วก็ มีพี่อชินี่แหละครับที่มาทำแผลให้ผม
ครับก็ อย่างที่ปันบอกครับถ้าเราตอนที่ผมเจอปันครั้งแรกเนี่ยก็ตอนทำแผลเลยเพราะว่าเห็นเขานั่งทำแผลอยู่คนเดียวครับก็เลยเข้าไปช่วย
ก็ พี่เขาเป็นคนที่ ใจดีมากครับแล้วก็ น่ารักด้วยครับ
ครับ ครั้งแรกที่เจอก็ achi รู้สึก ตอนนั้นยังเฉยๆอยู่ก็ ตอนนั้น achi แค่รู้สึกว่า เห็นเด็กคนนึงนั่งทำแผลคนเดียวก็เลยสงสารอะ ก็เลยเข้าไปช่วย
จริงๆผมไม่ได้ตั้งใจจะจีบหรอกนะครับแต่ว่าแค่อยากเข้าไปดูแลเฉยๆครับ ตอนนั้นพอดีว่าผมอยู่ปี 4พอดีแล้วผมก็ อยากเข้าไปฝึกงานกองละครที่พี่อชิเขาเล่นอยู่อะครับ แล้วก็ได้เข้าไปก็เลยได้ถือโอกาสได้ดูแลครับ
ครับก็จริงๆ ผมไม่ได้เป็นคนจีบก่อนจริงๆผมรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่แบบมันพิเศษ มากๆมันค่อยๆรู้สึกไปทีละนิดโดยที่ผมก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน
ครับ
รู้ตัวอีกทีก็ หลงรักเขาไปแล้วครับ
อืมผมจำได้แค่ว่าตอนนั้นนะผมอะ สารภาพรักกับเขาแต่เขาก็ หายไปเลยเขาเรียกว่าเขายังไม่ได้คำตอบผมนะครับจริงๆตอนนั้นรู้สึกเสียใจก็เลยไปกินกับไอ้ไปแล้วผมตื่นมาอีกทีก็อยู่ที่ทะเลเลยครับ แล้วอยู่ดีๆพี่เขาก็ สารภาพรักแบบไม่พูดครับ
ครับยอมรับครับ ก็อย่างที่ปันบอกอีกแล้วแหละผมแค่รู้สึกตกใจครับ เพราะว่าตอนนั้นมันฉุกละหุกมากแต่จริงๆผมก็ค่อนข้างแน่ใจอยู่แล้วว่าตัวเองรู้สึกยังไงกับปัน ก็เลย อยากบอกในที่ที่ มันโรแมนติก แล้วก็เป็นที่ที่ เราสองคนจะไม่ต้องกังวลว่าจะต้องทำตัวยังไงครับก็เลยพาเขาไปทะเล แล้วก็ถือโอกาสบอกความในใจโดยที่ ไม่ต้องพูดครับ จริงๆก็ยังรู้สึกกลัวครับแต่ว่า เราห้ามความรู้สึกตัวเองไม่ได้ครับ
ก็ อยากบอกว่า พี่อชิคือ โลกทั้งใบของผมครับ
พี่ก็อยากบอกเหมือนกัน ถ้ารักพี่แล้วอ่ะ รักตัวเองด้วยนะ เข้าใจไหม
ครับ